<laughs> สวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดียามเช้านะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ทั้งในและต่างประเทศนะคะ วันนี้หลังฝนตกนะคะ เมื่อคืนฝนตก เมื่อเช้าก็ตกนะคะ ดูสภาพของสาวๆเรา สวยงามมากๆเลย มาถูเลย เออพี่พี่ควานถูเลย เอออย่างนั้นให้เขาถูใส่กัน อ่า เออ น้ำไหลแรงวันนี้น้ำไหลแรง ไอ้เจ้าโน้นก็อยู่ทางโน้นนะคะนุ่น เจ้าโน้นก็ถูอยู่นู่น เอามันใหญ่เลย ไปเล่นดินมาแบบ สุดยอดเลย เมื่อคืนฝนตกนะคะ ดูนางเล่นที่ดินกันเล่นดินกัน เจ้าโน้นก็คันใหญ่เลยนะคะ เจ้าโน้นคันใหญ่เลย <coughs> ถูใหญ่เลย แบ่งแม่วารีกินด้วยลูก อู้ ดูแม่มา ดูแม่มาทางนู้น มันใหญ่เลยนะคะฝั่งนู้น
โอ้ย เร็ว โอ้ย
อุมัน โอ้โหคัน เมื่อคืนฝนตกนะคะ เมื่อเช้าก็ตกอีกนะคะ ดูสาวๆของเรานะคะ มอมแมมไปหมดเลยนะคะ ได้จะได้อาบน้ำกัน แม่มามันใหญ่เลยนะคะ มันใหญ่เลยถู โอ้โหโอ้โห ถูใหญ่เลย ฝั่งกันนี้เราล่ะ ฝั่งกันนี้เราก็ถู อ่ะถูลูกถู คันใหญ่เลย แม่มาเอาไปที่ถังใหญ่เลยไหม แม่มาเอาไปที่ถังใหญ่เลยเนาะ มาดูนางคันใหญ่เลยนุ่น อาจจะออกได้ไหมลูก
โอ้ เห็นไหม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ยัง นอนอยู่ ทำยังไงจะขัดเสร็จเนี่ย <laughs> ดูแต่ละเชือกสิ ดูแม่มาเราสิ คันใหญ่เลย โอเกา ถู ฝั่งกันนู้นก็เหมือนกันนะคะนนนนก็มอมแมมไปหมดเลย อ่ะแม่มาจะไปไหนลูกได้อาบน้ำก่อน
โอ้ยเ
อ่ะสาวๆเรา
เรือ
อ่ะหนูหนูเอาแม่มาไปลงถังใหญ่ไปเดี๋ยวสองเชือกนี้ป้าจัดการเอง อ่ะ อ่ะหนูเอาแม่มาไปเลย อ่ะสองเชือกนี้เดี๋ยวป้าจัดการเองอ่ะ
มาไปมามา
อ่ะ หนูเอาไปอาบถังใหญ่ก็ได้
เร็วเร็ว
หนูวาลีไปเองไหมจ๊ะ <laughs> วาลีถอย
โอ้ย
วาลีถอย วาลีจะไปหาแม่แพรวนะลูก สนุกสนานมากเลยนะคะวันนี้สนุกสนานเลย คันคัน เต็มเลยเต็มเลย เอาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้เป็นหัวเอา พี่ช่างไอ้น้ำปลาฝั่งนู้นเอง ช่วงสีแดงนะมันเล็กอยู่เออน้ำมันปลาหมดจะได้ล้าง ไม่จะอาบเลย
เรือมานะ
โอ้ยต้องไปอาบน้ำก็ได้กู
เอา เอาเดี๋ยวเอา รอก่อนทำงานเดี๋ยว เดี๋ยวที่ก็เพื่อนเลย
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน